ยังกับเจ้าหัว
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม ตอนนี้ก็แม่ใหญ่จืด พาแม่ใหญ่จืดมาหาหมอพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นเมื่อยมาโฮงหมอแก่งกอก
ไปกวดยามใดก็คือเก่า
แล้วเป็นแนวใด เมื่อยบ่
โอเค เบาหวานขึ้นขนาดขึ้นมัน 400 500 ยังคือเก่า
เบาหวาน
โอ้
เออ
400 500 ตั้งช่องคือเก่าเนาะ เออ ใช่เนี่ย
เอ้า 400 นี่ข้อยแก่เมียมา ข้อยผู้โชคแก่เมีย ตอนเป็นมาประมาณนี้ มากับเมีย เขาใครแล้วเมียเขา เมียเขาเออ เขาก็ได้แล้ว ไม่ได้ขี้ว่ะ เขาจะเอายากิน มัน
จะบ้านนั้น ชุ่ม
สึกเลยนะ 600 ลูกออกมา โอ้ ต้องเปลี่ยนตัว อันนี้ก็ที่ในนั้นมันยังเพื่อน กินยาตั้งไปที่นี่เนาะ
ห้องมันยังได้
มันลืมมาประมาณ 2 โล
รอตรวจพี่น้อง รอตรวจพยาธิ รอตรวจเลือด แล้วก็เขาเจ้าสิเอ็กโกบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ยังรออยู่ ตอนนี้ก็ยังรอ ตอนนี้กำลังเข้าไปแทงเลือดปะลุง โฮงหมอแก่งกอก พากันหิวข้าวพี่น้อง พ่อใหญ่จอยก็หิวคือกัน เจ้าก็หิวบ่พ่อ
สบายดีพี่น้อง พาแม่ใหญ่จืดมาโฮงหมอเมืองจำพร โฮงหมอ
แก่งกอก แม่น ก็บ่ได้มาแต่โดนแล้ว แต่คราวพาเจ๊หนวดมาผ่าตัด อันหมากไหหลังบ่ นิ้ว แต่พาเจ๊หนวดมาแต่พุ้นแหละ ก็บ่ได้มาเลย ก็หลายปีแล้วแหละป้าลุงเอ้ย ก็แม่ใหญ่จืนเป็นเมื่อย แล้วก็พากันลิ้วมา รอแม่ใหญ่จืนยังเข้าไปแทงเลือด ตรวจเลือดเด้ หากันย่างออกมาป้าลุง ปะ แล้วก็เพิ่นเป็นเมื่อยแล้วป้าลุงเอ้ย กำลังเอาแม่ใหญ่จืนเขา ตอนนี้กำลังนั่งถ่าเอโกพี่น้อง หรูหราเด้อ โฮงหมอแก่งกอก ตอนนี้ก็ยังนั่งถ่า
เป็นมาหนึ่งอย่างต่อไป
นั่งถ่าเอโกพี่น้องเอ้ย แบบตอนส่งอะว่าอะไร เขาบ่ได้ถาม เขาบ่เป็นอะไร
มันแล้วก็สงสัยเพิ่นน่ะให้เซาอะเนาะ โอ้ย แท้ เป็นได้แม่เมื่อยแฮงบ่
ไปกวดให้มันแน่นอน มีนิ่วเขาว่า ว่าแนวใด
เออ เมื่อยก็แบบนี้ แนวใด
อุกอ่างนำเด้ คันบ่เมื่อยก็ไคเนาะแม่เนาะ อันนี้พัดเมื่อยหั่นติ
คือเมื่อยนี่นะ
เจ้าคลำเกินบ่จ้า
บ่ได้คลำ บ่ได้คลำจักอย่าง ย่านบักไหหลังเราบ่อยากทำงานแล้วมันก็เมื่อย
เออ เจ้าน่ะอั่งออน้ำเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันแหน่อยู่ทางหลังนี่คือแผ่นสารนี่ คือมันสิโยนให้อยู่คืออยู่
โอ้
จ้า
มันบ่แม่นคันซำหนึ่งแม่ก็บ่ได้อันนั้นดอก
เออเออเออ
เก่าก็ยังไป
แม่นแม่น
เสื้อซ้ำหนึ่งน่ะ
เจ็บก็ไป
เราบ่เคยว่า
ตั้งเถื่อไปหาเฮ็ดนั่นโอ้ยลูกเอ้ย
อืม
มันบอกอีหลีอีหลอ
เหลืออดแล้วนี่
ใกล้สิไปฮอดเฮ็ดแล้วแม่เมื่อยแล้วแม่กลับมา
ก็ต่อยต้นแม่จืดพี่น้องเป็นเมื่อยมาหลายปีแล้ว
หลายปี
แต่ว่าสิมีแต่โรคข้างหลัง
มาไขลังเรานี่เลยอันตรายเลย
แต่ว่าเลือดยังปกติ
ยาที่เขากินน่ะเด้คือเขาสาธุกินเขาหากินน่ะเด้เขาก็มาไข้มา
ยานะ
ยาลดใจเขากิน
อย่าพากินไปเรื่อยๆนะแม่เอ้ย
ตาย
บ่แน่ใจว่ายังเป็นอิหยังกับแม่
แล้วบ่ได้
ก็กินละ
มันว่านะ
เมื่อยมากมัน
มาไขลังซื่อๆบ่บอกเบาหวานเจ้าก็บ่มีแม่เอ้ยเจ้าโล่งใจโลด
เลือดกับปกติ
เขาเจ้าว่าคันแบบว่าปกติคันว่าเจ้าบ่เมื่อยเจ้าบ่หยังร่างกายเจ้าสมบูรณ์น่ะปาดก็ได้ ยิ่งออกก็ได้อยู่เวียงนั่น
จักมันแม่นแนวยิ่งหรือมันบ่แม่นแนวยิ่ง
เขาว่านะ
หมอมโหสถพุ่นแหละ
เขาเจ้ายิ่งก็ได้เขาเจ้าว่า
ให้ถ้าพ่อและขายงัว
บ่มีหยังก็ขายและงัว
ขายกับไผสิมาซื้อตอน
กูเมื่อได้เงินหายากเนาะคือว่าแหละ
ยากอะลี
พอค่าซื้องัวยังบ่มีเลย
แม่
ที่นะงัวแล่นเดี๋ยวนี้หยุด
เห็นเจ็บเห็นโซนี่เขาแห่งหุ่มเอาแล้ว
ไปมาหุ่มมาเลย
มาขายไว้ในนี้มันก็บ่ได้ขายแล้ว
มาขายตอนเฮาฮ้อนเขาฮู้ว่าเฮาฮ้อนเงินเขาแห่งหุ่ม
แม่น
มาหุ่มเอาอยากได้ตัวถึก
โอ้ยแม่นนั่นเด้
ๆแต่ขนาดอันเฮือนผู้ใกล้เคียงเฮาน่ะเพิ่นบ่ได้ฮ้อนเงินฮ้อนคำดอกเพิ่นสิขายเบิดคอกเบิดอันคอกเพิ่นเขายังบ่มาซื้อเลย
แม่น
เขาบ่ซื้อฮอดงัวมื้อ
แม่น นั่น
เพิ่นอยากขายเบิดคอก
จับก้นส้นปลาย
อืม
จับก้นส้นปลายจับยังบ่ถือเลยเวลาเก็บสุกเซินมาว่าซั่นซะ
แม่
แม่น
บ่แม่นว่าเออมีงัวหลายก็บ่ขายอยากขายพี่น้องแต่บ่มีพ่อค้ามาซื้อเลย
เงินคำมันหายาก
ซื้อก็ซื้อถึกๆนั่นแหละ
แม่นเอาแหละพี่น้องเอ้ยขอเก็บผัก
ตัวหนึ่ง 4,000
ก็บ่มี
อืม
หาซื้อข้าวเท่านี้ให้แม่กิน
เขาเจ้ามีได้ลูก
ถ้าก็กินข้าวแล
ไป
สั่นแห้งอยากกินลวกผักแล้วมากินแลมันจึงบ่ได้
เมื่อย
มันสั่น
กินสองคำแล้วก็นอนลง
เนื้อเต้นบ่แม่นเลือดตัวสั่น
สีหนังกัดสะเม็น
มันสะเม็นนะแม่
เบิดมันใจกระปิดกระปีดแล้วไปนอน
หมดยังน้อยเวลาเท่านี้
นอนก็บ่ได้บาด
มาแต่ใส่
อัดเบิดแล้ว
ไปคำเอาหายจ้ะ
ตอนนี้น่ะโล่งแน่บ่หายใจเลยนะได้
อืม
โอ้สั่นจนเฮ็ดหยังบ่ถือพี่น้องจับได้แต่เสือตัวเดียวกับ
แม่ไปหากินข้าวซื้อกินข้าวไปจะปั้นไป
บ่บ่
อืม
ยังบ่อยาก
อดได้นะแม่เอ้ย
กินแล้วจัก 9,000 10,000
พอแล้ว พอแล้ว
ไปหาซื้อมาสู่พ่อกูกิน
โอ้ ได้แล้ว
บ่มีแนวไปกินแล้วมื้อนี้
แม่น
มีแต่ผู้อดได้
แม่ใหญ่นี่แต่ว่าเราเคี้ยวหมากก็จะเป็นเด้อ
บ่ บ่ เราบ่ได้เคี้ยว
โอ้ บ่ได้ยะ เราก็อยู่กับเรา
เราบ่ได้เคี้ยว ตอนนี้ก็นั่งรอพี่น้อง รอ เพราะว่ารอสิไปอันตรวจคลินิกเนาะ
แม่น
เพราะว่าตรวจในนี่ ผลตรวจในนี่ก็ยังบ่คัก เลยสิลงอันคลินิกโฮงหมอ หมอใหญ่พุ้นแหละ ผู้เชี่ยวชาญใหญ่ๆ สุดพุ้นแหละ เพราะว่าเมือกับแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็ยังเมื่อยยังเพลียคือเก่า เป็นหยังกันแน่พี่น้องเอ้ย มาไขหลัง
หาขาย
เพราะว่าหลังเพิ่นก็หนาลื่นตึ้นอยู่เพิ่นว่า ก่อนเพิ่นสิเมื่อยก็แต่มาไขหลังหั้นแหละอีแม่
เจ็บแต่หน้าลื่นตึ้นอยู่ แต่ว่าเมื่อยนะแบบ
โอ้
มือสั่นมือหยังแบบนี้เด้
เออ สะมิ่นไปเบิด
สะมิ่นไปเบิด จึงบ่อยู่ว่าซั่นซะ
หมอใหญ่เพิ่นบ่เข้าหมอผ่าตัด
มาใกล้สิฮอดแล้วแหละ จักหน่อย
2 โมงครึ่งแล้วเด้
เอื้อยสนีกำลังสิย่างไปซื้อข้าวมาให้แม่ใหญ่จื้น เฮาก็สิไปขอหมากแถวโฮงหมอนี่แหละ เป็นแนวใดเนาะ แม่ใหญ่จื้นอยากเคี้ยวหมาก
เจ้าของมีผู้เคี้ยวบ่
มี ต้องมี
หน้าโฮงหมอนี่คือเห็นผู้เฒ่า
เบิ่งสิย่างไปขอให้ไป
ใส่หน้าโฮงหมอ
เอื้อยสนีกำลังย่างไปขอข้าว <laughs> ไปซื้อข้าวพี่น้องเอ้ย ว่าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เอื้อยสนีมาซื้อน้ำ เพราะว่าหิวน้ำ แล้วก็เฮาก็สิกีบคำหมากไปแม่ใหญ่จื้น
ที่จริงเขาก็บ่อยากให้เคี้ยวดอก แต่ว่า
แม่น
เคี้ยว
แบบว่าความเมื่อย ผัดมาหิวหมากอีก ผัดแฮงเมื่อยเข้าไปอีก มาตอนอาหารเขาเจ้าก็บ่ใหญ่ปานนี้เนาะเฮ้ย อันนี้คือหน้าโฮงหมอแก่งกอกเด้อพี่น้อง นี่คือหน้าโฮงหมอพี่น้อง กะหรูหราพี่น้องเอ้ย น้ำประปาก็ใหญ่ๆ บ่มีสมบ่คำหมากเพิ่น เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม คลิปต่อไปพี่น้อง ก็สบายดี